สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่นิยมพระเครื่องพระแท้วันนี้ผมเป้บางพรมได้นำพระอีกหนึ่งรุ่นเป็นพระยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมคือพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะจัดสร้างในปี 2521 ที่ได้รับชมอยู่นี้เป็นพิมพ์หลังยันนะนะครับผมเนื้อทองแดงสร้างจำนวน 98,000 องค์นะครับผมเดี๋ยวมาลงกล้องดูรายละเอียดกันนะครับ องค์นี้มีลักษณะของเป็นบล็อกแตกนะครับตรงจมูกขององค์พระมีรอยแตกมาดูด้านข้างขององค์พระนะครับผมมีรัศมีจะวิ่งออกมาจากองค์พระนะครับผมตะแคงพระไม่ได้ใช้ก็จะเห็นผิวไฟตะแคงดูทางด้านองค์พระนะครับผมก็จะเห็นเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นขีดๆเกิดจากการปั๊ม กระแทกนะครับผมของโลหะก็จะเป็นเส้นรัศมีวิ่งออก มาจากองค์พระโดยทั่วไปเห็นได้ชัดเจนนะครับผมเป็นขีดๆแบบนี้ ก็เป็นลักษณะของพระแท้เลยนะครับผมองค์ รูปแบบของพญานาคก็คมชัดนะครับองค์พระนะครับ ด้านหลังตัวยันนะ ลักษณะนี้มีการปั๊มขยื่นนะครับผม ผิวแห้งนะครับผมเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ข้างด้านหลังเป็นยันนะ นะครับ ผิวต้องเรียบตึงนะครับมีรัศมี วิ่งโดย ทั่วของตัวเหรียญนะครับผมเนื้อแห้งสนิทเลยนะครับขอบลักษณะจะมีรอยปิ้นนะครับผมเกิดจาก การปั๊มเป็นธรรมชาตินะครับผมของเหรียญโลหะของการปั๊มใน แบบ ที่ได้รับเห็นอยู่นี่นะครับผม นะครับ พี่ๆเพื่อนๆดูอย่ามาดูรอยตัดจุดสำคัญนะครับ รอยตัดเกือบสุดใบมีดแล้วก็จะเป็นรอยฉีกขาดนะครับ ด้านนี้ ดูง่ายนะครับผม มีรอยยุบรอยกระแทกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับรอยตัด นะครับก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้เลยนะครับผมราคาเล่นหาหลักหมื่นขึ้นไปครับในองค์ที่สภาพสวยๆ นะครับ มี2พิมพ์นะครับพิมพ์หลังยันตีนิสิงเหและพิมพ์หลังยันนะนะครับผมที่ได้รับชมอยู่นี้เป็นพิมพ์หลังยันนะนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมเป็นบางพรมด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าในพระแท้ยอดนิยมครับสวัสดีครับ